ถามกันมาเยอะมากนะครับ เกี่ยวกับว่าเออตกลงแล้วเนี่ยเห็นกกตเนี่ยเขาแถลงนะว่าภูมิใจไทยก็มีโอกาสจะรอดนะเพราะคดีที่ไปร้องกันไม่เกี่ยวกันของพรรคพลังประชารัฐคดีตู้ห่าวเนี่ยก็รอดไปแล้วไม่มีใครทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะก็ยังคงอยู่เป็นชั่วกาลปวสานต่อไปแม่แต่ทุกคนก็สงสัยแล้วก็ถามมาโดยตลอดว่าตกลงแล้ว คดีที่ค้างอยู่เนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้มันยังมีคดีของศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยสวที่ได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยอยู่อีกด้วยซึ่งก็อย่างที่บอกนะว่าหลายคนก็ถามว่าเอ้ยแล้วคดีของศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยเนี่ยยังไงต่อ ยังไงต่อจะตุ๊บมงหรือว่าจะเกลมาลายหายไปเสมือนคดีของทางพลังประชารัฐกับภูมิใจไทยไหมหรืออะไรยังไงก็ต้องบอกว่าอันนี้ไปถามกกตมาละ กกตเขาบอกว่ายังเรื่องยังอยู่ ยังอยู่ไม่ได้ไปไหนแต่ก็ไม่รู้ไปไหนหมายถึงว่ายังไม่ได้ไปยังอยู่แต่ ไปไหนไม่รู้กำลังสืบอยู่เพราะว่าประมาณนี้นะฮะสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี ของคุณหมอเกศแต่เรายังยืนยันเสมอว่า คุณหมอเกศควรจะอยู่ในตำแหน่งสว ตลอดไป ตลอดไป เจ็ดร้อยสมัย ตลอดไปเลย เกศกมลเปลี่ยนสมัยแต่ไม่มีการเปลี่ยนสมัยยังคงอยู่ อยู่ไปเรื่อยๆแบบใหม่อยู่จนคุณหมอเกศจะได้เป็น ประธานกมธอวปฏิรูปการศึกษาแบบฉ่ำตอนนี้นั่งไปสองสองคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจแล้วก็ อะไรวะอีกอันนึงเกี่ยวกับเรื่องของระบบงานราชการปังแน่นอนแม่ไม่ต้องสืบลดลด